มันจะล้มทับรถ
สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ
เขาบอกให้เคลื่อนรถ
บอกว่าให้มาเคลื่อนรถ
ให้เคลื่อนรถออก
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
นะ
เขาบอกว่าเขาให้มาเคลื่อนรถ
นะครับ
อุ้ยถ้าเมื่อคืนแล้วต้นมันก็ล้มลงจริงๆ
ท่านทนายแล้วก็
ล้มลงจริงไหมฮะ
ไม่งั้น
FC ครับ
จริงจริง
ล้มจริงโอ้โหเนี่ย
แล้วก็
เป็นสิ่งที่น่าที่เหลือเชื่อนะครับ
ถ้าไม่โน้มถ้าไม่เคลื่อนรถคือได้หลายแผลเลยค่ะ
เขาบอกให้เคลื่อนรถรถเราจอดอยู่ใต้ต้นตะเคียนใกล้ต้นยูคา
ได้ต้นยูคาสองต้นเลยเพราะว่าลมมันแรง
ต้นยูคา ท่านบอก ให้ไปสื่อให้ไปเคลื่อนรถไม่ฉะนั้นรถจะพังเราก็เลยเคลื่อน
คือมันเคลื่อนออกมา
ออกมารถต้นนั้นล้มไหมฮะ
มันโน้มลงมาเลยค่ะมันโน้มลงมาเลย
ล้มลงมาเลยนะถ้าไม่เคลื่อนก็คือ
แบบ มันได้หลายแผลเลยค่ะ
ทับร ถเลยแหละครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะ
ต้อง
ค่ะเป็นสิ่งที่ไม่น่า
ครับเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ
แม่
เชื่อแต่ก็
ไม่น่าเชื่อที่
ตะเคียน
เชื่อ
เกิดขึ้น
ที่อยู่
นะ
ที่อยู่เต่างอยนะคะท่านมาส่งปู่ท่านบอกว่าวันนี้จะมีงานที่นี่แล้วก็ท่านจะมาส่งปู่
อุ๊ยขนลุกจริงนะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากเลยที่แบบว่ามีสิ่งที่เรามองไม่เห็นเป็นความเชื่อแล้วก็ได้มาส่ง
เป็นบุญของพวกเราเนาะที่วันนั้นแบบว่าป้าโทรไปแล้วเราอยู่ด้วยกัน
ครับ
คือแบบว่านั่ง
พอดีเลย
ไม่ใช่ค่ะ คือนั่งอยู่ที่หน้าสำนักงาน
ครับ
มีหลังบ้านกับปู่
ครับ
หลวงปู่เรานี่นะคะนั่ง
ครับหลวงปู่
คือนิมนต์ท่านมาคุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
พอสักพักหนึ่งป้าไลน์ไปบอกว่าจะมีการย้ายปู่นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ
สักพักหนึ่งไม่ถึง5 นาทีค่ะ
อันนี้ก็มาพอดี
อันนี้ขับรถมาพอดี
ขับรถมาพอดีจังหวะที่
ก็เลยเป็นจังหวะ
ไม่ทราบมาก่อน
ไม่ทราบ
ไม่ทราบมาก่อน
ว่าเขาจะมีงานย้าย
ทีมงานทนายก็ไม่ทราบนะคะ
ไม่ทราบนะฮะไม่ทราบ
แล้วก็หลังบ้านก็ไม่ทราบนะคะ
ไม่ทราบ
พี่หอมสวัสดีครับพี่หอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อพี่หอมก็มาด้วยนะครับงานนี้
แต่งตัวแล้วหลงเลย
โอ้คุณตา นะครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย คุณยายอุ่นก็มาร่วมส่งองค์ปู่ด้วยนะครับแล้วก็ปู่นะครับ
โอ้โทโท จำได้จำได้
ปู่พองนะครับ
จำได้แล้วคุณ แต่ผมถ่ายเนี่ยเด้อแต่
แล้วเราไปทางดูทางนี้มั่ง
ได้อยู่เนาะ
โอ้ คุณจินตนานั่นเองครับ
เขาก็บอกโทรไปเบอร์นี้เบอร์นี้
แม่จินตนาครับผม
แล้วก็ได้มา
นะครับแม่จินตนาพูดนะทีนะ
อะไรก็ไม่นึกไม่ฝันเลย พอเสร็จปุ๊บพูดอีกวันหนึ่งบอกว่า ลุงอยากได้ พระอาจารย์อยากได้ หัวใจ
อ๋อผมจำได้แล้วว่าจำได้แล้ว
จำได้ยัง
ว่าอาจารย์ที่ว่าอาจารย์คุยกับแม่อยู่
ใช่จำได้ยัง
ผมก็อยู่แล้วนะครับ
นั่นแหละ
ครับ
ก็บอก ก็เอามาเลย ก็สั่งเจ้าเดิมนี่แหละกึงให้ทันทีเดี๋ยวนั้น
โอ้ โอ้ นะครับแม่ผู้ใหญ่นะครับแม่จินตนานะครับแม่จินตนาก็มาร่วมส่งหลวงปู่ นะครับไป
วันที่บรรจุอะ
ครับ
รู้สึกจะมีใครถ่ายไว้หลายคลิปมากเลย แล้วก็มีลุงก็จะเอาพระเครื่อง เอาวัตถุมงคลต่างๆ มาเรียงไว้เต็มโต๊ะเลยนะ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นไป ยกขึ้นไป
อืม
ห่อใส่ผ้าขาวม้าน่ะ
ครับ
ยกขึ้นไป ของแม่นี่หัวใจนี่ก็ซื้อย่ามหลวงปู่
ครับ
ใส่ลงไปในย่ามแล้วก็ค่อยยกขึ้นไป
อืม
ทุกคนก็ ยกขึ้น
ครับ
ช่วยกัน จนกระทั่งใครอะ FC คนสุดท้าย ของใครเนาะของเอ็มหรือเปล่า ของเอ็มหรือเปล่า เอ็มหรืออีกคนนึงพี่ว่าสุดติดอีกคนนึงสุดท้ายก็เอาขึ้นไปใส่ปุ๊บแล้วก็ปิดเลย
ครับ
ประมาณนี้
FC ก็ ภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ก็เล่า
บรรยากาศล่าสุดเนาะ
สร้างใหม่
ก็
นี่
อ้าวสวัสดีครับพ่อ
จากนี้ไปก็เป็นตำนานแล้วนะครับ
ใช่
ที่
ที่กกอก
มาใช่ไหมพ่อ
ต่อไปก็จะกลาย
ก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลายไปเป็น องค์ปู่ ที่
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
จำปาดง
จำปาดงกุดเรือคำ ชื่อเพราะ
สถานที่น่าอยู่
สถานที่น่าอยู่
ครับ
กว้างขวางสะดวกสบาย
ครับ
FC จะไปรถก็คงจอดได้เป็นร้อยอ่ะ
ครับ แล้วคนไม่มีรถก็เดินทางสะดวก
ก็เดินทางสะดวก
เพราะว่ามีรถสายสกลบ้านม่วง
ใช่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 
ใกล้ๆตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่
เดินเข้าไปหน่อยนึง สกล
สกลบ้านม่วง
สกลบ้านม่วง
ก็ไปจอดตรง
ทางแยก
ทางแยก
ครับ
ทางแยก เทศบาล
ไม่ใช่ครับทางแยกที่เข้าเลยครับ ทางแยกเข้าหมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้าน ห้วยน้ำเที่ยง ต่อไปก็คงจะมีเพราะว่ามันจะสะดวกที่นั่นจะสะดวกหลายอย่าง
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เลยนะคะไม่เห็นหน้าตั้งนาน
ไปหาลุงกัน
เห็นทุกครั้งนะครับตื้นตัน
ค่ะ
รู้สึกว่า
เป็นบุญนะคะ ก็บอกแล้วตั้งแต่วันที่มาทีแรกแล้วว่า เราก็สร้างโบสถ์ สร้างศาลามาก็หลายหลังแล้วมันก็มีเรื่องคนพูดอย่างนู้นอย่างนี้ ส่วนมากอ่ะ คนพูดไม่ได้ทำคนทำไม่ได้พูดหรอก เขาก็จะพูดของเขาไปเรื่อยๆของเขาก็ช่างเขาเรามีใจศรัทธาทำบุญเราก็ทำไป ของเนี่ย เอาไปด้วยไม่ได้สักอย่าง แต่บุญเอาไปได้ แค่นั้นแหละ เป็นเรื่องจริง
อยากให้คน ท่านฟังกันเยอะๆนะ
ใช่ค่ะ
พูดแบบเนี้ย
ใช่ แล้วทีนี้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน ก็ได้บุญ อย่างหลวงพ่อจรัญบอกว่า วันหนึ่งอ่ะตื่นขึ้นมาแม้แต่สวดมนต์หนึ่งบทก็ยังได้บุญ วันนี้ดีใจนะเราจะมานำขบวนกันแล้วเราจะสวดอิติปิโสไปตลอดทาง นะเป็นบทสวดง่ายๆอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ขอ ลุง เลยสวดมนต์ยังไม่จบ โอ้โหเอาสนักนะ
ลุงก็โอ้โหแบกของเลยนะลุง เดี๋ยว
แรงมากยกคนเดียว
ตุ้มตามตุ้มตามไปเอาขาตุ้มตาม
เอาคือว่า
ไปแล้วเนาะ
ลุงจะลงยังไงบาทเนี่ย
เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม
คำนวณแล้วใช่ไหม ลุงคำนวณแล้วทำได้นะครับ
ทุกอย่างต้องทำได้
ไกลมากเลยเหรอ ไกลมาก
ทุกอย่างต้องทำได้
สอดเข้ากล้องเลย
เอา อะไรมามัดเลยตรงนั้น เชือกมัดตรงนั้นน่ะติดตาม เสาน่ะ
มาล้มบอก
อย่าว่าไม่ล้มเวลาขับรถไม่มีใครดูเด้อมันเหยียบลมพัดคล้องอ่ะ
มัดเชือกว่ามีเชือกมาหลัง
นี่เชือกอยู่ที่รถลุงครับ ก็หูขาคล้องอ่ะใส่หู